ข้างในบนผู้ทางนั้น
ห้อยเอาเป็นอันนั้นติเลย เก็บเป็นยาวเป็นยาวไปติเลย เก็บอ้อมขางให้เฮาแล้วก็ยับไปยับไป ที่ไปเหยียบเบิดแต่ว่า คนบ่เคยหาเห็ดมาพอเห็ดเอาบ่เป็นบาทนี่ จงไว้ให้แน่ส่งมา <laughs> มาบ่ทันบ่ได้กิน
อะไรไม่คนมาหาแบบ
อย่านะให้ยา มันเฮาเฮานี่แหละ
โอ้ยแดง มึงเฮาเห็ดอีหยังมานี่แม่
อย่าเอิ้นมาสิเหยียบ มันสิมาคุย
เจ้ามันก็แล่นตะกนไปหาเดียว เห็ดปวกค้านเนาะเห็ดปวกค้าน
เฮ็ดปอกพาน อยากเก็บนำเด้มามามาเจ้าบ่จักทางสิเอาเลยเนี่ยไอ้ทรงเลย มันออกหลายโพดพูน
แท็ก
พูน แฮกแล้ว อีกบว่าอยากเด้อยากก็มาหา ทิมมีดไว้ใช้ละบัดนี้ ทิมหอดมีดมีเบิ่งแน่นี่
มาเอาเด้อกบมาแรงขี่รถจักรมาเอา
ขี่รถจักรมาเอาโลดสิหายแกงหนึ่ง
โอ้ยหยุดหยุดหยุดมึงหามกลับมามึงหยุดโอเค มาเด้อกบ
อย่าปากอย่าปาก น่าจะมีคนมาหา เจอจะงามได้เพิ่นสิเบิ่ง เพิ่นบ่ได้วนนำโทรศัพท์
โอ้ใช่ไหม หมดเลย
โอ้อยู่พี่คือกันละนี่
เป็นยังไงเห็ดมันเน่าเลยนะ
จับคอยจับใบไม้ออกมันสิแตก
มันลายโพดก็เห็ดอันนี้มันน้ำจี้
บ้า เพื่อสิได้
จะเถื่อออกมาหาปลา
หนึ่งไว้ให้แน่มันสุกสิไปเอาน้ำ <laughs> ไปส่ง บ่มีพันอนุโลมเด้อ
อันหนึ่งเลยโลละ200,000
บ่มีพันอนุ